ร้อยพี่น้องเออ ไม่ผิดหวังคิดว่า ร้อยพี่น้องสั่งเลยนะสิบเก้าบาทสามปุกส่งฟรีตกปุกห้าสิบบาทนี่
วันนี้พี่อยู่ในนั้นเลย
แล้วเคยไม่สั่งนี่พลาดจังเลย เดี๋ยวหมดโปรโมชั่นนะโปรโมชั่นหมดนะทุกคนทุกคนกดตั้งเลย กดสั่งเลยจ้า
พี่ครับนี่ครับซูซูเกะ
เดี๋ยวค่ะองค์เบเมตุกอนูดังอับเรา
อุ๊ย ไอ้ใครอะ
อ๋อพี่น้องพี่น้องอย่ามาเต็งโต้นะครับพี่ล่วงเออ ทุกคนก็ตั้งเลยนะพริกคางกุ้งค่ะ น้ำพริกคางกุ้งกรอบกรอบนี่ก็มีนะทุกคนสั่งได้เลย สั่งได้เลยนะคะ สินค้าอยู่ในตะกร้าเลยค่ะ แต่ของกินแม่ค้าปักหมุดไว้ให้แล้วนะห้าสิบเก้าบาททุกคนเดี๋ยวร้อยปีน้องเออร้อยปันนี้เลยร้อยจังหู้นี่น้ำพริกคางกุ้งนี่ทุกคน ยีไม่ ค่ะโอเคเอาไปเล่นกับปีเบ้ไปเด้อ อองเบ้อย่าไปเลยมันนี่มาแทงอันนี้โตเลย